สบายดีทุกคน ตอนเช้าอากาศหนาวๆ เดี๋ยวจะมาเบิ่งผลงานมื้อค่ำเนาะ ไปไต่ไปหอมตะโนอยู่กลางนาทุกคน ก็พอได้กินอยู่ได้ นี่ ไปหอมกลางนาแล้วอันนี้นะ เอาไม้เอาแสไปหอมบัดเอา <laughs> ก็ยังได้อยู่ได้
ผลงานเอาตาเนี่ย
ผลงานเอาตาและผลงานเฮาได้ได้ <laughs> ไอ้คนหนึ่ง 10 โตนี่นะ คนหนึ่ง 10 คนหนึ่ง 11 โต นี่สาว 22 โต
ทำไมได้กี่โตตรงนี้นะ
60 ปลาย 70 สำบ่เลย แต่โตน้อย แต่โตน้อยบ่ได้นับ บ่ได้แบ่ง
แล้วบุ้มแล้วบ่
แบ่งแต่โตใหญ่โตน้อย แล้วผู้ใดอยากได้แล้วจับเอา
ขี้คร้านขูดก็เนาะ เก็บไปตีมันยาละเอ
ผู้ขูดก็ขี้คร้านขูดแหละ บ่ไหลได้ยาเหือไหล ไหลมาแต่ขี้คร้านขูด
อะโอ
หนูนาได้อันนี้นะ หนูนาเฮา หนูธรรมชาติ บ่แม่นหนูบ้านหนูเฮือนนี่ หนูนา หนูค่ะ หนูค่ะ
คือหนูบ้านแม่นเนาะ ปอตัวนี้สิดูสิยังกินหนูในเบิ่งบ่นี่
เออ
ปอหนูมันยาว เบิ่ง เบิ่งดู ไม่ดูให้
ฟัดเต็มเลย
ฟัดเอาอันนี้สิเบียอยู่
โอ้ ตัวนี้ก็กำลังถือฝานี่ ท้องเยอะนี่ โอ้ ตัวนู้นมา
เอาใช่ใช่ไหม ใบอันนั้น
อันเจียวขี้หนู
เจียวขี้หนูค่ะ ขี้หนูขี้ฝุ่น